คนก็ไม่เข้าใจท่านเหมือนกันเอ๊ะทำไมท่านไม่เตือนไม่บอกทั้งที่ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็ว่าโอ้เราพูดไม่ได้เตือนไม่ได้บอกไม่ได้ นะ ขนาดพระโมคคัลลาพระสารีบุตรจริงๆก็เข้าใจท่านแหละนั่นก็ไปทูลเหมือนกันว่าพระชนะดื้อจังเลยเอาแต่ใจตัวเองจังเลย นักลาสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็ไปทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้เราตายก่อนนะแล้วค่อยพรหมทัณฑ์ ปล่อยเขาทำไปเถอะนะเอาไว้เราตายก็แล้วค่อยพรหมทัณฑ์ แต่ก็พูดได้แค่นี้นะบอกอะไรกันนี้ไม่ได้พระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็เข้าใจ ถ้าเข้าใจเรื่องวิบากก็เข้าใจกันเข้าใจกันก็เอาปฏิบัติให้ถูกต้อง เท่านั้นเอง มีข่าวหนึ่งเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าก็ถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่โดยทั่วไปก็ไม่ควรทำไม่เหมาะไม่ควร พระนางยโสธรา นะพระนางยโสธราพระนางพิมพา ใครอ่ะใคร อ่ะพระนางพิมพาใครอ่ะ ฮะ อดีต พระมเหสีใช่ไหม นั่นน่ะ อดีตพระมเหสีท่านน่ะ น่ะ ก็ ตอนได้พบพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้า ก็บอกกับพระอานนท์ว่านะ ถ้านางจะ ทำอะไรอะไรก็ปล่อยนางเลยนะไม่ต้องไปห้ามไปอะไร นะคือท่านรู้จิตของนางนะ ไปพบพระพุทธเจ้านางก็เข้าไปกราบพระพุทธเจ้า เข้าไปกราบเท้าไป กอดพระบาทนะ ไปกอดพระบาทนะร้องห่มร้องไห้นะ พระพุทธเจ้าก็บอกปล่อยนางทำไป นะคือ มันสุดวิสัยนะที่จะห้ามนางได้นะ มันก็ต้องเอื้อนะ โดยปกติถ้าก็บวชแล้วนะผู้หญิงจะไปแตะได้ไงใช่ไหม บวชแล้วแต่ก็ไม่เหมาะไม่ควรใช่ไหมแต่พระพุทธเจ้าต้องเอื้อนะต้องเอื้อโหบำเพ็ญมาต้องรู้กี่ภพกี่ชาติที่จะ ต้อง เอื้อนะไม่รู้จะทำยังไงเอื้อให้ได้คลายใจบ้างแล้วก็ค่อยสอนธรรมะเอา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะถ้าก็ต้องอนุโลม แล้วมันเหมาะมันควรไหมล่ะโดยปกตินะให้ผู้หญิงไปจับแข้งจับขาเนี่ยมันเหมาะไหมล่ะ มันก็ไม่เหมาะใช่ไหมแต่ถ้าก็ต้องถูกบังคับโดยวิบากใช่ไหม ถูกบังคับโดยวิบากมันต้องยอม อย่างเงี้ยเป็นต้นอาจารย์เนี่ยอาจารย์รู้จะอธิบายยังไงจากนั้นท่านก็ค่อยๆสอนธรรมะให้นางเข้าใจ นะอย่างเงี้ยเป็นต้น นะโดยวิบากของท่านทั้งสองที่ร่วมกันใช่ไหมมันก็ต้องชดใช้วิบาก อย่างเงี้ยท่านก็เลยบอกพระอานนท์ว่าไม่ต้องไปห้ามนางนะปล่อยให้นางทำไป เพราะไม่งั้นโอ้โหนางจะเสียใจมากเลยจะทุกข์ใจมากเลยสติแตกเลย มันจะไม่ไหว มันจะพูดมันจะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะให้นางได้ระบายได้ทำในสิ่งที่นางอยากจะทำได้ระบาย นะนางจะระบายอะไรก็ให้ระบายไปนะ ก็ นางก็เข้าไปกราบพระบาทกอดพระบาท นะร้องห่มร้องไห้ระบายความในใจ นะ อะไรเงี้ยนะ โอ้ยทำไม่ดีอะไรนะท่านถึงได้ทำอย่างนี้นะนางก็ทำดีอยู่นางทำไม่ดีอะไรอะไรต่างๆนั้นนะ <laughs> เนาะ พอเข้าใจไหม <laughs> อย่าให้อธิบายมากกว่านี้เลยนะ <laughs> คนยังรักก็ยังรักแบบโลกโลกเขาก็ยังรักอยู่แหละพอเข้าใจไหม มันก็ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายเนาะ น่ มันก็ไม่ได้ต้องงั้นเพลงอะไร นะน้ำตาฉันมันก็คงต้องหลั่งอยู่ในใจ ร้องไห้ฟูมฟายฉันทำไม่เป็นแต่นี่ทำเป็นนะทำเป็นนะ <laughs> ไม่เคยเรียกร้องใดๆ แค่อะไรนะ แค่ จำไม่ได้ <laughs> นะ ไม่รู้เพลงของใครก็ไม่รู้ขอบคุณนะเจ้าของเพลงนะขอโทษนะจำไม่ได้ นะ แค่ยืนน้ำตาคอคลอ <laughs> นะ ยอมให้เธอจากไปเมื่อใจเธอต้องการ <laughs> ไม่รู้ตอนนั้นนะตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็โอ้โหดังเรื่องเพลงนี้ดังไหม ดังไม่เคยได้ยินเหรอ อาจดูเหมือนฉันรักเธอไม่เท่าไหร่นะ อาจดูเหมือนฉันเสียใจน้อยเกินความจริง แต่ใครจะรู้น้ำตา ที่หลั่งออกมา จบ <laughs> ร้องไม่ได้ อะไรทำนองนั้นนะ แต่นี่ของนางไม่ได้เป็นอย่างนี้นะอันนี้เขาถึงผู้ชายที่เขาอกหักจากผู้หญิงอะไรเงี้ยนะ เพลงนี้ผู้ชายที่โอ้โหผู้หญิงจะต้องจากไปแต่นี่เนี่ยผู้หญิงที่ผู้ชายต้องจากไป <laughs> ร้องไห้ฟูมฟายเลยอันนี้ฉันทำเป็น <laughs> นะก็เล่าไปนะ ขอบคุณนะขอบคุณเจ้าของเพลงนะขอโทษนะที่จำชื่อไม่ได้ <laughs> นะก็เป็นแบบโลกโลกถ้าก็เข้าใจความรู้สึกถ้าเข้าใจความรู้สึก นะถ้าเข้าใจความรู้สึกแล้วก็ต้องให้ระบายนะแล้วจากนั้นท่านก็ค่อยๆสอนพอสงบได้ท่านก็สอนจนสุดท้ายก็บรรลุธรรมนะ พระนางพิมพาก็บรรลุธรรมในที่สุดเป็นอรหันต์เลยนะสุดท้ายได้บวชเป็นอรหันต์เลยอย่างนี้เป็นต้นนะ บางทีบางจังหวะพระพุทธเจ้าก็ต้องถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือมันไม่น่าทำนะหมายถึงว่าปกติทั่วไปแล้วไม่น่าทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็ท่านก็จะต้องมีเศษวิบากที่ต้องชดใช้เลยนะท่านก็ต้องยินดีที่จะชดใช้วิบากนั้น ก็ยินดีในการชดใช้วิบาก ก็เหมือนกันอาจารย์พยายามอธิบายว่า ถ้ายังไม่ปรินิพพานนี่ยังไงยังไงชีวิตก็ต้องถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรในบางเรื่องอยู่เป็นธรรมดา นี่พยายามจะอธิบายอย่างนี้ว่าส่วนว่ามันจะเป็นแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ บางท่านนี่ยังต้องโอ้ น่า ยังต้องทำอาชีพอย่างเช่นอาชีพที่ไม่เหมาะไม่ควรบางอย่างก็ยังมีนะ ตัวเองเนี่ยไม่ได้ติดแล้วนะอาชีพนั้นอย่างนั้นนะไม่ได้ชอบด้วยไม่ได้อยากทำด้วยนะ ไม่ได้อยากทำอาชีพนั้นด้วย แต่งี้เป็นต้นไม่อยากทำอาชีพนั้นไม่อยากทำพฤติกรรมนั้น ไม่ได้ติดยึดแล้วไม่ได้มีกิเลสในเรื่องนั้นแล้วที่ไปทำอาชีพนั้นทำพฤติกรรมนั้นแต่ต้องถูกบังคับให้ทำ มันเป็น after shock มันเป็นวิบากที่ต้องชดใช้ อย่างนี้เป็นต้นนะก็ต้องชดใช้ไปก่อน ถ้ามันยังไม่สามารถที่จะ หมดวิบากในเรื่องนั้นนะ ก็ยินดีในการชดใช้ชดใช้ไปก็หมดไปชดใช้ไปก็หมดไป นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป ทุกข์ใจอะไร ให้ยินดีในการชดใช้วิบากเพราะเราให้ยินดีในการที่เราไม่ได้มีบาปคือไม่ได้มีกิเลสในเรื่องนั้นแล้วเราไม่ได้มีบาป ไม่ได้มีกิเลสในเรื่องนั้นแล้วเราไม่ได้มีวิบากร้ายจากกิเลสในเรื่องนั้นแล้ว แต่มันก็ยังต้องชดใช้วิบากเท่านั้นเอง พอเข้าใจไหมมันมีวิบาก มันก็มีวิบากจากที่พลาดทำมาแล้วนะที่มันต้องชดใช้อ่ะพอเข้าใจไหม เหมือนกับที่เราไม่อยากโดนเรื่องร้ายๆอะไรแต่มันต้องโดนนะพอเข้าใจไหม มันต้องโดนอันนี้ก็เหมือนกันนะไม่ได้อยากมีวิบากร้ายจากเรื่องนั้นนะแต่มันต้องโดนนะ มันโดนแต่โดนตอนที่เราไม่มีกิเลสแล้วเนี่ย มันจะแรงไหมมันไม่แรงจำไว้นะ โดนตอนที่เราไม่มีกิเลสแล้วนะมันไม่แรง นะ เพราะงั้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะเพราะงั้นเราหนึ่งเราไม่มีบาปในเรื่องนั้นแล้ว คือไม่ได้อยากทำบาปเรื่องนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยินดีที่เราไม่มีบาปในเรื่องนั้นไม่มีกิเลสในเรื่องนั้น สองเราอย่ามีวิบากซ้อน อย่ามีวิบากซ้อนคือไปยึดมั่นถือมั่นว่าโอ้โหถ้าไม่ทำตอนนี้ได้เลยดีนะ สุขใจชอบใจถ้าต้องทำอย่างนี้ทุกข์ใจไม่ชอบใจอันนี้มันมีความยึดมั่นถือมั่นซ้อน เห็นไหม อย่าไปมีความยึดมั่นถือมั่นซ้อน เพราะถ้ามันมีวิบากมันก็ต้องถูกบังคับให้ทำ ต้องยินดีในการชดใช้วิบาก เราไม่ได้ยินดีที่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นนะ ฟังเข้าใจไหม เราไม่ได้ยินดีที่ต้องทำสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นนะ แต่เรายินดีในการชดใช้วิบาก เข้าใจไหม ยินดีให้มันถูกนะ อย่าไปยินดีในการทำชั่วอันนั้นนะ <laughs> นะยินดีในการทำชั่วนั่นโอ้โหบาปนะ เรายินดีในการชดใช้วิบากมันยินดีคนละอัน เนี่ยมันลึกซึ้งอย่างเงี้ยยินดีเพราะว่าเราถูกบังคับให้ทำ แล้วก็ยินดีในการชดใช้วิบากกันนั้น เท่านั้นเอง นะรับแล้วก็หมดไปนะรับแล้วก็หมดไปรับแล้วก็หมดไปแน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องร้ายบ้างใช่ไหมเพราะว่าเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีอันนั้นใช่ไหมมันก็ต้องมีวิบากร้ายบ้างใช่ไหม แต่วิบากร้ายนั้นมันก็เหมือนกับเราที่ต้องโดนเรื่องร้ายๆแล้วเราเลี่ยงไม่ออกอะพอเข้าใจไหม มันต้องโดนเรื่องร้ายๆมันต้องเป็นโรคมันต้องมีเรื่องร้ายที่เราเลี่ยงไม่ออกนะขนาดว่าเราไม่ได้ทำพฤติกรรมนั้นแล้วนะตอนนั้นโอ้โหทำพฤติกรรมดีๆด้วยซ้ำ มีไหมเราทำแต่พฤติกรรมดีๆแต่มีเรื่องร้ายเข้ามามีไหม มีไหมล่ะพระพุทธเจ้าทำแต่พฤติกรรมดีๆแต่มีเรื่องร้ายเข้ามามีไหม แล้วนั่นแหละท่านก็ต้องมีใช่ไหมท่านเลี่ยงไม่ออกใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนั่นนะ อันนี้ก็นัยยะเดียวกันแต่มันลึกซึ้งไปอีกมุมหนึ่ง ลึกซึ้งไปอีกมุมหนึ่งคือ โอ้โห ไม่อยากทำเรื่องไม่ดีอันนี้แต่ถูกบังคับให้ทำ แล้วก็ต้องมีเศษวิบากบังคับให้ทำตอนนั้นน่ะมันก็ต้องมีวิบากใช่ไหมเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับการเบียดเบียนไปเกี่ยวข้องกับ ความไม่ดีอันนั้นใช่ไหมมันมีวิบากไหมล่ะมันก็มี แต่ถ้าใจเราบริสุทธิ์วิบากมันจะแรงไหมไม่แรงจำไว้นะใจบริสุทธิ์วิบากมันไม่แรง ใจเราไม่ได้อยากทำอันนั้นแต่ถูกบังคับให้ทำ นะวิบากมันไม่แรงให้เรายินดี ที่เรา นะ ต้องชดใช้วิบาก มันก็ต้องมีบ้าง แต่วิบากมันไม่แรง ให้รู้อย่างเงี้ย แต่มันเป็นวิบากต้องชดใช้ ก็เหมือนกับ มันไม่ต่างกันหรอกกับที่เราทำดีอย่างเดียวไม่ได้ทำชั่วเลยแต่ต้องรับวิบากก็อันเดียวกันนั่นแหละ เหมือนกันแต่มันนัยยะซ้อนลงไปอีกทีว่าโอ้โหนี่ถูกบังคับให้ทำชั่ว โดยที่ไม่อยากทำ นะอย่างนี้เป็นต้นนะให้เรายินดีในการชดใช้วิบาก เท่านั้นนะแล้วเราก็ สบายนะมันก็มีวิบากไม่แรง <coughs> นะ ก็เหมือนศาลตัดสินศาลตัดสินนี่ก็คือนี่เป็นรูปธรรมเลยนะจริงๆออกมาจากนามธรรม ศาลตัดสินคนที่ไม่มีเจตนาในการทำไม่ดี ทำไม่ดีโดยไม่เจตนานะเป็นไงโทษหนักหรือโทษเบา โทษเบาใช่ไหม ทำไม่ดีอันนั้นโดยไม่ได้เจตนานะโทษเบานะ อย่างนี้เป็นต้น นะก็มีโทษเหมือนกันแหละแต่มันเบา แต่ถ้าทำโดยเจตนาเป็นไงโทษหนักไหมโทษหนัก มันเป็นอย่างนั้นนะ ชีวิตมันต้องมีวิบากตามปรินิพพานแหละไม่เว้นแม้แต่พระพุทธเจ้าอาจารย์ถึงได้พยายามอธิบายอันนี้ เพราะว่ามีพี่น้องบางท่านฟังธรรมะเข้าใจก็ชัดเลยโอ้ อันนี้มันเป็นบาปเป็นบาปเป็นบาปแล้วก็คลายบาปนั้นได้อะ แต่ว่ามันมีอัตตาซ้อนอยู่ในอนัตตา ใช่ไหมมีความยึดมั่นถือมั่นซ้อนว่าโอ้ ถ้า เราถูกบังคับให้ทำเนี่ยเราจะ เป็นไงทุกข์ใจไม่ชอบใจใช่ไหม ถ้าไม่ถูกบังคับให้ทำจะสุขใจชอบใจใช่ไหม นั่นน่ะ มันเป็นบาปซ้อนไหมอันนี้เป็นอัตตาซ้อนเป็นบาปซ้อน นี่แหละอัตตาที่ซ้อนอยู่ในอนัตตาเข้าใจไหม มันเป็นบาปซ้อนอยู่ อัตตาที่ซ้อนอยู่ในอนัตตาเนี่ย นะมันเป็นบาปซ้อน บาปชั้นแรกเราไม่ทำแล้วใช่ไหมแต่เราทำบาปชั้นที่สองใช่ไหมมันมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ เนี่ยเป็นอัตตาซ้อนอยู่เพราะฉะนั้น ควรทำไหมบาปชั้นที่สองนี่ก็ควรทำไหมไม่ควร เราก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นซะถูกบังคับก็ได้ไม่ถูกบังคับก็ได้ ถูกบังคับก็ได้ไม่ถูกบังคับก็ได้ นะถูกบังคับให้ทำก็ได้เรื่องไม่ดีอันนี้ไม่ถูกบังคับก็ได้ ไม่ถูกบังคับก็เป็นไงก็ดีเป็นกุศลใช่ไหม ของเราให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปถูกบังคับไปไงก็ดีนะเป็นอกุศล นะให้เราได้ชดใช้ใช่ไหม รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นยินดีรับยินดีให้หมดไปยินดีชดใช้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น นี่แหละเราไม่ทำบาปซ้อนเข้าไป อย่าทำบาปซ้อนเข้าไปในอนัตตาเราได้อนัตตาหนึ่งเรื่องมาแล้วก็อย่าทำบาปซ้อนเข้าไปอีก นะให้มันเป็นสลายอัตตานั้นไปเลย ไม่ให้เหลืออัตตาไม่ให้เหลือความยึดมั่นถือมั่นเหลี่ยมไหนมุมไหนเข้าไปอีกแล้วก็พ้นทุกข์ไป ใจเราพ้นทุกข์มันโอ้โหวิบากต่างๆมันเบาไปหมดแล้ว นะ นี่คือสัจจะอย่างนี้เป็นความลึกซึ้งโอ้โหธรรมะนี่ลึกซึ้งจริงๆหลายเหลี่ยมหลายมุม นะ <coughs> หรือว่าบางท่านก็ มาอยู่กับหมู่มิตรดีได้อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม วิบากเบาบางกับเหตุปัจจัยมาอยู่กับหมู่มิตรดีได้ก็มาใช่ไหมแล้วเราก็ยินดีที่ได้มา แต่บางทีก็มีวิบากที่มันมาไม่ได้ใช่ไหมมันมีวิบากบางอย่างที่บังคับให้เราจะต้องอยู่บ้านช่องเรือนชานหรือทำ อยู่ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงการงานของเรา นั้นอยู่ในหน่วยงานอยู่ในบ้านช่องเรือนชานเอามาร่วมกับหมู่โดยรูปธรรมไม่ได้เป็นไง ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมก็วางใจได้ว่ามาก็ได้ไม่มาก็ได้ ถ้ามาได้ก็จะมาเอามาไม่ได้ก็อยู่ด้วยความยินดี อย่างหนึ่งยินดีใช้วิบาก ใช่ไหมสองยินดีบำเพ็ญเลยใช่ไหม หนึ่งฟ้าให้ใช้มันมีสองอย่างอยู่ในตัวเดียวกันถ้าเราไม่ได้ติดยึดในการอยู่ตรงนั้นเราพร้อมจะมาอยู่กับหมู่มิตรดีก็แปลว่าเราไม่ได้มีบาปในการติดยึด ทางบ้านติดยึดการงานใช่ไหมเราก็ไม่ได้มีบาปวันนี้แล้วใช่ไหม พอเข้าใจไหมไม่ได้มีบาปที่ติดยึดทางบ้านแล้วไม่ได้มีบาปในการติดยึดการงานทางบ้านแล้วไม่มีบาปตัวนี้แล้ว แต่ระวังบาปอันที่สองซ้อน บาปอันที่สองคืออะไร โอ้โหถ้าถูกบังคับให้อยู่บ้านนะถูกบังคับให้อยู่ในที่ การงาน นั่นแหละที่ตัวเองต้องรับผิดชอบทางบ้านนะ ทางบ้านทางไหนทางไหนแล้วเป็นไงโอ้โหไม่ชอบใจ ทุกข์ใจใช่ไหมแต่ถ้าถูกปล่อยมาแล้วก็ไม่ถูกบังคับ จะ สุขใจชอบใจใช่ไหม อันนี้เป็นบาปซ้อนไหมนี่เป็นบาปซ้อน อย่าให้มีบาปซ้อน อย่าให้มีบาปซ้อนอย่าให้มีทุกข์ซ้อนอ้าวเรา มีอิสระในการมาก็ยินดีได้ใช่ไหม เราถูกบังคับก็ยินดีได้ใช่ไหมถูกบังคับไม่ให้มาก็ยินดีได้ นะยินดีชดใช้ นะยินดีชดใช้มันมีสองนะหนึ่งยินดีชดใช้วิบาก วิบากก็จะหมดไปด้วยชดใช้แล้วหมดไปไหมหมด เนี่ย ยินดีในการชดใช้วิบากอันที่สองคืออะไรยินดีในการบำเพ็ญตรงนั้นเลย บางทีนัยยะลึกซึ้งซับซ้อนนะคือฟ้าให้เรานี่เป็นตัวอย่างในการบำเพ็ญตรงนั้น อย่างน้อยก็ไปทวงคนไม่ดีอยู่แถวๆนั้นนะใช่ไหมมันก็มีอะไรทวงๆบ้างเราว่าเราอยู่นี่ใช่ไหม มันจะไม่มีบ้างเลยไง นะมันมีนะมันจะมีพลังเนคขมะของเราพลังความดีของเราไปทวงความไม่ดีเขาบ้างละว่านะ ใช่ไหมหรือ ไปเหตุเป็นเหตุปัจจัยให้เขาได้ ทำดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นใช่ไหม หนึ่งให้เขาทำดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นสองต่อให้เขาไม่ทำดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแต่เขาจะทำดีได้มากเขาจะทำไม่ดีได้มากไหมล่ะเขาก็ทำได้ไม่มากใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเรามีทวงอยู่ใช่ไหม มีเราเนี่ยทวงอยู่ นี่มองในอีกมุมหนึ่งนะนี่เป็นความจริงอีกมุมหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอาจจะสมมตินะถ้าอริยะมารวมกันหมดเลยที่เดียวกันพึบหมดเลยนะไม่เหลือในที่อื่นๆเลยคุณว่าจะเป็นยังไงเอา คุณว่าที่อื่นๆจะเป็นยังไงเอา มีกสัญญีเลยฆ่ากันตายหมดเลย มีกสัญญีหมดเลยพวกมารวมที่เดียวกันหมดเลยนะ มาหมดเลยชนิดที่ว่าไม่มีเศษ ปนๆอยู่ตรงนั้นตรงนี้ อริยบุคคลไม่ได้มีปนๆอยู่ตรงนั้นตรงนี้เป็นไง รับรองกันที่นั้นมันจะเลวสุดๆเลยใช่ไหม มันไม่มีพลังความดีของ เนคขมะนี่ช่วยต้านเลยนะ ช่วยต้านช่วยคานช่วยถ่วงช่วยอะไรนะมันมีนะให้เขาเกรงใจเราบ้างหรือว่า มันมีพลังนะเขาจะเกรงใจเราบ้าง หรือว่ามันจะมีพลังอะไรที่มองไม่เห็นเนี่ยถ่วงเขาอยู่เหมือนกัน มันทำให้เขาทำชั่วน้อยลง นะอย่างนี้เป็นต้น เขาทำชั่วน้อยลงก็เท่ากับทำดีมากขึ้นแล้วใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะ อย่างเงี้ย <coughs> บางทีมันก็ต้องมีเหมือนกันนะ นั่นแหละเป็น มันมีซ้อนอยู่อย่างนี้ให้เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจซ้อนอันนี้ก็โอ้หนึ่งเราไม่ได้มาอยู่กับหมู่มิตรดีเราไม่ติดยึดในเรื่องไหนเรื่องไหนเนี่ยมันพ้นทุกข์หมดแล้ว สองถ้ามารวมกับหมู่มิตรดีได้เรามาสามมาไม่ได้แปลว่าเขาให้ทำหน้าที่สองอย่างหนึ่งให้ชดใช้วิบากจะได้หมดวิบากสองให้บำเพ็ญกุศลตรงนั้นแหละ ให้บำเพ็ญบารมีตรงนั้นแหละ อย่างน้อยก็ถ่วงคนชั่วไม่ให้ทำชั่วมากขึ้น นะไม่ให้ทำชั่วมากเกินไปถ้าไม่มีเราเนี่ยเขาทำชั่วมากกว่านั้นเช่นถ้าไม่มีเราเขาทำชั่ว20หน่วยเงี้ยแต่ถ้ามีเราเขาทำอยู่10หน่วยเงี้ยมันจะลดลงมานะมันอย่างน้อยก็ลดการทำไม่ดีลงมาได้อีกนะ เพราะไหนๆเราก็ออกมาไม่ได้อยู่แล้ว นะก็เอาพลังดีของเรานี่แหละนะพลังเนกขมะเรานี่แหละถ่วงความไม่ดีเผลอๆมีบารมีมากกว่านั้นถ่วงให้เขาลดสิ่งที่ไม่ดีมาทำสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้นอีกก็ยังมีเลย นะอย่างนี้เป็นต้น เพราะถ้าเราอยู่หน้าที่ใดๆก็ตามจงทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านในที่นั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้ นะเท่านั้น นะ ขนาดมาอยู่ในองค์ประกอบของหมู่มิตรดีแล้วพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำทั้งองค์เลยเป็นไง ตกลงท่าน นะสามารถทำดีดังใจหมายได้ทั้งหมดไหมไม่เลยใช่ไหม บางครั้งก็ต้องชดใช้วิบากไหมก็ต้องชดใช้ตามที่อธิบายมาแล้วนี่แหละท่านยังต้องชดใช้วิบากเลย นะ สรุปแล้วเป็นพุทธะอยู่ที่ไหนก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะอยู่ที่ไหนก็ไม่ทำบาป นะไม่ทำบาปคือไม่ทำตามกิเลสคือความยึดมั่นถือมั่น นะ แต่ทำดีให้ดีที่สุดยินดีในการทำดีให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะอะไรที่ถูกบังคับให้ทำไม่ดีก็ยินดีชดใช้ เท่านั้นเองนะ โอเคนะฟังน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะ ผู้ที่เข้าใจมากขึ้นก็จะได้หมดทุกข์ไปนะถ้าคิดแบบนั้นแล้วมันเป็นทุกข์ก็จำไว้นะมันเป็นกิเลสอยู่นะ คิดแล้วเป็นทุกข์ดีไหม ไม่ดีเป็นกิเลสอยู่นะ มันจะเป็นกิเลสซ้อนซ้อนซ้อนเข้าไปอยู่แต่คิดแล้วหายทุกข์ก็ดีไหมดี นะเป็นกิเลสแล้วเป็นพุทธะเป็นพุทธะ มีวิบากร้ายไหมไม่มีนะคิดแล้วพ้นทุกข์นี่ไม่มีวิบากร้ายนะมีแต่วิบากดีเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องคิดให้มันพ้นทุกข์คิดให้มันพ้นทุกข์ให้ได้ อย่าคิดให้มันเป็นทุกข์ นะ แม้แต่เครื่องมันจะรวนจะอะไรนะห้องสื่อห้องอะไรนี่นะ ก็ต้องคิดให้มันพ้นทุกข์ให้ได้นะอย่าคิดให้มันเป็นทุกข์ นะอย่าคิดให้มันท้อแท้ นะอย่าคิดให้มันท้อแท้อย่าคิดให้มันเป็นทุกข์ นะ อย่าไปคิดอย่างนั้นต้องคิดให้มันพ้นทุกข์ให้ได้นะ ต้องคิดให้มันฮึกเหิมฮึกเหิมฮึกเหิมห้าวหาญคึกคัก สดชื่นมีชีวิตชีวายินดีในทุกสถานการณ์ให้ได้นะเอาประโยชน์ได้ในทุกสถานการณ์แล้วฮึกเหิมในการทำดีต่อไปอย่าท้อแท้ท้อแท้หดหู่ห่อเหี่ยวไม่ทำดีกว่า มาแล้วก็ปัญหาอุปสรรคเยอะจังไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยเอ้ยอย่าไปท้อแท้อย่างนั้นสิ แม่ ลูกหลานพุทธะจะไปท้อแท้ยังไงต้องสู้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 ฮึกเหิมฮึกเหิม ฮึกเหิมห้าวหาญนะ คึกคักมีชีวิตชีวายินดีในทุกสถานการณ์นะยินดีในการทำดีต่อไปนะยินดีในการเอาประโยชน์ในทุกสถานการณ์ให้ได้นะ อย่างนั้นเลยนะมันต้องเป็นพุทธะสินะเบิกบานในทุกสถานการณ์ให้ได้ ยินดีให้ได้ <coughs> นะ